สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณได้เป็นไพ่แปดดาบนะครับ King อ่ะ Knight ถือเหรียญ Justice Chariot แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือไม้ โอเคครับไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานความรู้สึกในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนะจะค่อยๆมีพลังงานของการบุกนะครับการก้าวหน้านะครับในเรื่องของความรู้สึกในสภาวะจิตใจความรู้สึกอารมณ์สิ่งต่างๆเริ่มที่จะมีการคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากที่ตัวคุณเองอาจจะดูมีปัญหาในเรื่องของความเป็นเนกาทีฟบ้างเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจนะครับในเรื่องของความรู้สึกแปดดาบมาแปดดาบเนี่ยถูกรัดตึงถูกล้อมรอบด้วยอุปสรรคและปัญหาที่คุณอาจจะเผชิญอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแต่ว่า Justice เนี่ยเราก็ต้องพยายามค่อยๆตัดสินใจคิดแล้วก็ไต่ตรองทบทวน balance สมดุลในเรื่องของภาวะจิตใจของคุณให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้ healing กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ Knight ถือเหรียญตัวคุณเองสามารถที่จะประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอัศวินถือ เหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูช้าแต่ชัวร์นะครับเพราะว่าเราต้องใช้การตัดสินใจถูกไหมเพราะ Justice มาเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเราจะรีบเราจะเร่งนะครับทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณต้องการแต่ถ้าเกิดคุณค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆไตร่ตรองมันอาจจะทำให้ตกผลึกได้ในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะยังหาทางออกไม่ได้หรือเรา move on ไม่ได้เราก็จะค่อยๆมีหนทางของการ ตัดแล้วก็จบแล้วก็ move on กับความรู้สึกในสิ่งที่เรากำลังเป็น negative อยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ Chariot นะครับบางคนอาจจะเป็น long distance relation หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลนะครับหรืออาจจะแบบไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันมีความรู้สึกแบบยิ่งไกลก็ยิ่งห่างยิ่งห่างก็ยิ่งมองอะไรไม่ชัดเจนมันเป็นเรื่องของคู่กันสำหรับใครที่เป็น long distance แต่บางคนที่ไม่ใช่ long distance หรือไม่ใช่ความรักทางไกลแปลว่าตัวคุณเองอาจจะยังมีความรู้สึกในช่วงนี้ที่เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆอาจจะดูปฏิบัติหรือทำอะไรเนี่ยมันดูแปลกมันดูไม่ค่อยเหมือนเดิมอะไรแบบนี้มันทำให้คุณค่อนข้างดูมีความ negative หรือความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้เขากับเราอาจจะดูมีความตึงเครียดระหว่างกันและกันได้อันนี้เราก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆดูกันไป Chariot เนี่ยหมายถึงการต่อสู้นะครับแล้วก็การเดินทางคำว่าเดินทางมีสองแบบ เดินทางไกลนะครับไพ่ Chariot หมายถึงไพ่เดินทางไกลแต่ถ้าเกิดเป็นนามธรรมเนี่ย Chariot แปลว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นแบบถนนชีวิตหรือถนนความรักของคุณน่ะคุณเดินมาถึงนะจุดจุดไหนของเส้นทางนะครับมัน complete หรือยังมันมันจบหรือมันทางตันหรือยังอะไรเงี้ยมันคือหนทางของการที่เรากำลังเดินไปเนี่ยนะครับ Chariot เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลากับการที่ต้องอ่าฟันฝ่าไป ทุกแบบอะนะครับนะถนนมันก็คงมีลูกรังบ้างมีของกีดขวางมีสิ่งกีดขวางบ้างอะไรที่มันดูไม่ค่อยดีบ้างเนี่ยมันก็มันก็มาเป็นแบบเขาเรียกว่าบททดสอบให้กับตัวคุณดังนั้นเนี่ยอะไรที่ยังไม่ชัดเจนค่อยๆเป็นค่อยๆไป Knight ถือไม้มาด้วยนะครับ Knight ถือไม้แปลว่าตัวคุณเองเนี่ยยังมี passion ยังมีความรู้สึกยังมีแรงรักแรงปรารถนานะครับที่จะทำให้เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆในการเติมเต็มกันและกันได้มากขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวตุลลัคนาตุลจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง สี่เหรียญ The Magician นะครับ The Star อัศวินถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman อิทธิพลใต้สำรับ ว้าว สิบเหรียญมาแล้ว โอเค ความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลนะครับ มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังการลงเอยกันได้ค่อนข้างดูดีมีอนาคตนะครับ ขอให้คุณพยายามค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจนะครับ เราก็ต้องพยายามหนักแน่นมั่นคงเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกโมเมนต์ความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆ มันอาจจะทำให้คุณกับเขาได้มีแรงดึงดูดนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพยายามค่อยๆตัดสินใจไป อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เรายังไม่สามารถตัดแล้วก็ move on ได้ให้เราพยายาม healing ตัวเองไปก่อน คำว่า healing เนี่ยหมายถึงความรู้สึกที่เป็นการปล่อยวาง หรือว่าเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องเยียวยาตัวเองไปก่อนนะครับ หรือว่าทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองแล้วค่อยๆเติมเต็มสิ่งต่างๆ แล้วมันจะค่อยๆมีการฟื้นกลับมามีโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราทำดีทำถึงอะยังไงความรู้สึกมันก็น่าจะไปถึงใจของเขาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานที่อาจจะมีโอกาสของการมี passion ดึงดูดได้แล้ว ยังมีโอกาสที่เราจะมีความรู้สึกที่เราสามารถเลือกในการตัดสินใจได้ดีขึ้นนะ แล้วก็อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เรายังยึดติดอยู่กับอดีตนะครับ สี่เหรียญคือการยึดติดการล้อมกรอบกับการที่เราอาจจะจบ หรือเราอาจจะมีความรู้สึกที่ยังอยู่ใน ภาวะของความรู้สึกที่ยังมืดแปดด้านแบบนี้แล้วเราก็จมอยู่กับปัญหาตรงนั้น Hangman คือความรู้สึกที่กระอักกระอ่วนใจความรู้สึกที่มีความกดดันระหว่างกันและกันเพราะเราอาจจะไปตีกรอบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นโอกาสดีๆที่อาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอ่ะพยายามคิดปรับมุมมองปรับความรู้สึกไพ่ใบนี้คือไพ่ The Magician คือการปรับความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆได้มีการพัฒนานะครับที่ดีขึ้นมีความรู้สึกที่ดีขึ้นมันทำให้เรามี mindset ที่เปิดรับนะครับการหลุดพ้นนะครับในสิ่งต่างๆไพ่เนี่ยแก้ขึ้นมาแล้วมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Star The Star คือความหวังใหม่คือความรู้สึกการเยียวยาการ healing การปล่อยวางนะครับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะดูมีความรู้สึกแบบ สบายใจมากขึ้นแหละเอาง่ายๆอะไรที่มันมีปัญหานะอะไรที่มันเป็นความไม่ชัดเจนนะมันจะค่อยๆชัดเจนแล้วมันก็จะมีเหมือนดวงดาวอะครับที่ส่องสว่างในยามมืดมิดคือถ้าเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราจะเห็นแสงไฟมันจะมองไม่เห็นอะไรมากมายแต่ถ้าเราออกไปอยู่นอกเมืองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแสงสว่างจากดวงดาวอะมันดูสวยงามมันดูมีความหวังมันดูมีความรู้สึกแบบ ประทับใจอะนะครับ The Star จึงเป็นความรู้สึกแบบการ healing การปล่อยวางการ มีความหวังใหม่ดีๆมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของคุณมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีการก้าวหน้ามีการเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีสิบเหรียญมาด้วยนะครับสิบเหรียญคือความมั่นคงเลยนะดังนั้นอัศวินถือถ้วยกับสิบเหรียญมาแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดใจทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะคอมมิตเมนต์กับเราอยากจะมีความมั่นคงกับเรานะครับอัศวินถือเหรียญเห็นไหมบอกแล้วค่อยเป็นค่อยไปสุดท้ายเนี่ย ความรู้สึกของความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันจะมีความสำเร็จได้มันจะมีความ successful successful หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความรู้สึกของความ ยินดีนะครับการเปิดรับการปล่อยวางแล้วทำให้เรามีความรักที่สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่จากไพ่ อัศวินถือถ้วยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นความรักมันก็จะเดิน หน้าไปสู่ความสำเร็จพยายามปรับมุมมองปรับความคิดของตัวเองอย่าจมอยู่กับความรู้สึกและตีกรอบตัวเองอยู่ในความรู้สึกเดิมๆให้เราพยายามเดินหน้าไปสู่ความรู้สึกที่ดีแล้วคุณจะมีพลังงานของ ความรักความสัมพันธ์ที่ลงเอยกันได้บางคนอาจจะมีคอมมิตเมนต์กันบางคนอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีนะครับในสิ่งต่างๆที่เราอาจจะได้รับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ลงเอยกันได้ปฏิบัติต่อกันที่ดีนะครับนะก็ถือว่ายินดีกับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ